สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่นะครับของวันที่ 24 นะครับกรกฎาคม 2567 นะครับสำหรับหุ้นไทยก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ วันละ4คลิป4รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะวันละ4รอบนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่กดทุกอย่างแล้วก็กดสติ๊กเกอร์รูปหัวใจรูปอะไรก็ได้มาให้อาจารย์นะครับเดี๋ยวจะตอบกลับทุกคนทุกคนเลยนะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้เชื่อมต่อกันรู้จักกันอะไรเงี้ยมันเวลาเอาคลิปลงมันก็จะตรงดิ่งไปหาแต่ละคนแต่ละคนเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านดวงดีเฮงๆเฮงๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับเอาวันนี้วันพุธสีเขียวสีเขียวนะมีอะไรมาฝากบ้างก็มาชมนะครับวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 นะครับ หุ้นไทยบ่าย 567 นะครับเน้นที่ 5 กับ 6 นะตอง 7 นะครับคู่กับ 012 นะครับ 50 51 52 นะครับ 50 51 52 ไปกลับด้วยนะครับ 60 61 62 ไปกลับด้วยนะครับ เว้นวรรค ส่วน 7 ก็ 70 71 72 นะครับไปกลับด้วยนะครับ มันจะเบิ้ลหรือเปล่ากันไว้หน่อยนะครับ 55 66 77 นะครับ พี่น้องคงไม่มามั้งคิดว่า คิดว่านะ ครับ ครับตามนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ฟันธงที่ 6 นะ ฟันธงที่ 6 นะครับ 6006 6116 6226 นะครับ ประมาณนี้นะครับ 66 ด้วยนะกันไว้หน่อยนะครับครับตามนี้นะครับ จดเอาเลยนะครับ capture หน้าจอไว้แล้วก็ติ๊ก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 ไว้นะครับจะได้รู้ว่า อันไหน อันนั้นนะครับมันจะได้ไม่สับสนนะฟันธงที่ 6 ก็ดูที่ 6 นะครับนี่นะครับ 6 นะครับฟันธงที่ 6 อันนี้ตัวรองนะครับ อันนี้ตัวรองนะ ครับอันนี้เป็นทางเลือกนะครับชอบค่อยเอาไม่ชอบก็ไม่ต้องเอานะครับส่วนชุดวินก็อยู่ตรงนี้นะครับ6นะครับ6รูดวิ่งเป็นหลักนะครับ ครับตามนี้เลยครับ6รูดวิ่งนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วจดเอาคราวนี้จดเอาเลยครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ6นะครับ6นะเลขคู่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับมาพบกันใหม่หุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นนะครับตามนี้เลยครับ สวัสดีครับ